ตัดมาตอนนี้ทุกคนว่าซิเมอร์สวรรค์เนาะแต่ว่าน้ำนะเบิ่งแม่เต็มท่า เต็มอ่ะ
มาเซิงหมู่นี่หัว ฉันย่างไปลองบนเซิงทางหมู่มา พูนพูนเทิงพูน
โอ้โห ยังอยู่จ้ะ
แจ้งว่าแม่
โอเคโอเค
สบายดีทุกค
เดี๋ยวสบายดีกว่า
น มื้อนี้ก็มาพบกับซ่องการ์ตูนสาวภูไทคือเก่าเนาะกับน้องติ๊กหน้าอีแล้วมื้อนี้กะ
สบายเนี่ย
ทุกคนมื้อนี้น่ะสิมาเบิ่งหน้าเนาะตั้งแต่ดำหน้าแล้วน้ำท่วมหน้าหน้าน่ะจักสิได้กินข้าวบ่หรือบ่ได้กินเนาะหน้าก็หน้าติดแคมบึง ไปทุกคนไปเบิ่งกันเลย มาติ๊กหน้าตามป้ามา ไปก่อน เอา ไปไม่ได้
ป้านำเอ็ดคันหน้าหาดเนาะติ๊กหน้า
โอ้ตกเลยติ๊กหน้าตกหนอง
<laughs>
เอาน้ำเที่ยว มาไป
ซ้ำมันนี่บ่ <laughs> น่ะสมพ่อมันจังถามมันสินบ่นะไอ้ตูนมันมารับจ้างในถา
เออ อันนี้
ที่ฉันเอาหัวไปโลดรับจ้าง
หน้าหน้าเธอน้ำท่วมหน้าที่เข้าหมดแล้ว
มื้ออื่นแล้วก็แล้วแล้วเนาะยังเฮยเยอะ เขียวมาแล้วหน้าค่ะ
เออหน้าเจอง่ายเลย ได้กินข้าวอยู่แล้วหน้าไปห้ามแล้วน้ำท่วมหมดแล้ว
มีเห็นว่าบ้งเฮาเลยเนาะว่าบ้งก็ มีได้ซ้ำหน้าปลี หน้าปลีใส่จนแดงบงห้ำเบิร์น
บ้อง
บง
บ้องนะ
บง ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ไปทางนี้วะนะที่หน้าทางนี้นะ
มันต้องมา
โอ้ย บ้องทางแน่ละ ตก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  ยางจะซื้อกับว่าแล้วตัวทำงาน เออพี่จักจะดีเนาะทาง นะ สวัสดีครับ จะหาฟังอยู่ที่ นะ
ตะเป้ ไปย่างเนาะ
ลงที่ตมได้ที่ตมอย่าลง <laughs> จะที่ตมยังจะไปลงอยู่เนาะ
เกิบนะคือมีถือถือเบิ้งแน่ลูก
เดี๋ยวนะ
มันกระล้มเลยถือเกิบแนวนั้นนะ
เป็นไหมไม่เกิบนะ
นะมันกระต่ำเดียวแหละตีนนะมันกระล้มเลยเป็นไหม
เป็นไหมเกิบนะ
ก็จะเย็ดน้ำเนี่ย
บ่เบิ่งน้ำท่วมนะ หน้าตู่เขาไปท่วมตัวงามเลยเนาะหน้าเขา โอ้ตาเอ้ย ไม่ได้เข้าแล้วสิ
เฮอตะกร้านะกระโทมมืด
หน้าที่เฮาละท่วมหมดเลย ง่ายนะ เบิดละหกสิบกระสอบ
เบิ่งในแคมบึง <laughs> ท่วมจน
โท่วมไปเสียที่ลงมาเนาะ ฮะทุกคนน่าจะค่อยนะน้ำท่วมมาแล้วผู้ หมดเลยได้แต่เทิงนี่ กายหันโทมมาแล้วนะทางนั้นก็โทมหมด แถวหน้าเขาเจ้าทางนั้นจะบ่ได้โทมทุกคนเอ้ย น่าจะค่อยกะทั้งเทิงนะบ่ได้โทมเนาะทั้งเทิงนะ ป๊อ น่ะพูน่ะโทมหมดเลย อันนี้ก็แม่นเลยทุกคนเอ้ย โทมหมดแล้วมันสิได้กินข้าวกินปลาบ่เด้เนาะ มันสิได้กินข้าวกินน้ำด้วยวันนี้ ติ๊กหน้า ทุกคนเอ้ย ของติ๊กหน้าก็เฮ้ยแม่อุ้มนะ ติ๊กหน่อย คือแม่อุ้มละ
น้ำแห้งมาละเฮอนี่
เข้าหน้ากะจักสิเป็นแต่ได้กินหมดเนาะทุกคนนะนะบนเทิงผัดน้ำบ่ท่วมผัดบงกัด
ปะปะปะ
โอ้ หน้าทางนั้นจ้ะ
ไปไป
ไปติ๊กไป
ย่างย่าง เนี่ย ตีนไก่
ตีไก่ ตีไก่นะ อือหือ ไก่ก็มาอยู่นี่ไก่ นะ
เบิ่งเข้าหน้าแล้วก็โอ้เป็นตาเมยอะไรนะ เฮ็ดได้บักเมยเมยเนี่ย
หน้าเขาลุงพูดนี่ก็คือว่างามก็นี่เขาคือว่าเฮอนี่นะเนาะ
เป็นก่อคักอะไร แต่ก่อแต่ก่องามมางาม
เอายางพอทางสบายแล้ว
เขาเฮอนี้แหละเขาก็งาม <laughs> เบิ่งแน่เฮออื่นนะ
เออนะเฮอนั้น
บงทั้งหมดนะบงกัด
อันเฮาก็ยันเฮอตัวนั้นงามจะได้เหลืองๆอยู่
ไม่ได้ไปเบิ่ง
บง เหลือกาดนะสิเนาะ
บงน้อยล่ะ
ใบมันอันนี้
เบอร์กูดเบอร์หย่องมาละ
ทำพรมหน้าแล้วติ๊กหน้าเอ้ยเบิ่งปลาลงไปเบิ่ง ไปน้ำบ่ได้จ้ะ น้ำพรมหน้าแล้วแหละ
หน้าเพอน้อยนะกะแห้งละ มาเละเบิ่งเฮอน้อยนี่ก็
นะนี่ น้ำท่วมนาจ้าทุกคน ข้าวน่าจะไม่ได้กินเลยนะปีนี้เนาะ
ไอ้นี่ค่ะ
ปิ่งจะเมตาจิโร่ติ๊กหน้า
นี่
หูยน่ะน่ะดูดบนเลิศเลย น่ะน่ะดูดกินบนขี้หีดเลย ติ๊กหน้าย่านบ่ปีกนะ ให้ให้เพื่อ ปวดเอาละไหม
เธอมันดูดกินขี้
โอ้ย ดูดกินขี้หีดขี้หืนบ่แม่ล่าอ้อละปีกกะ
แม่ปีแม่
ให้มันดูดกินขี้ฮีทนี่ลูกขี้ฮีทมันดีได้
<laughs>
อ๋อแม่เนี่ยสมัยย่าน
เอาแม่อีล่าเนี่ยปีกนะ
ไม่ไม่ ยังก็มือ
ยังครบมือ ยังครบมือ ปีกดูดแม่ติ๊กหน้า
ดูดขี้ฮีท
ไป ติ๊กหน้าก็ปลดออกให้แม่แล้วว่าปีกถือแม่กะ
แม่เลิศอ๋อ
แหมขี้เด็ดเด ได้กะ บรรยากาศลมพัดเย็นดีขนาดเลย แต่ว่าน้ำท่วมหน้า อืม นี่เข้าหน้าเฮาเหินนี่จะงามอยู่ติ๊กนาเอ้ย ลมพัดเย็นโวยๆเนาะ โอ้ติโต อันนี้นะไฮที่มันบ่ท่วมทุกคน พูนท่วมนะ นะ ดำหักกันแล้วท่วมมาแล้ว โอ้แถบพุ่นแห่งท่วมมาเลย แกะบิได้มะขามน้อย มะขามน้อยไปเถอะแกะมันเดียวแล้วมันจะแกะได้เปล่า เบิ่งทางได้ติ๊กหน้าไอ้ตกข้างหน้าได้ แถวนี้ก็น้ำท่วมมาเลย
แค่นี้
ทุกคน มาเบิ่งหน้าเนาะทุกคนวันนี้นะ ตั้งแต่ดำแล้วก็บ่ได้มาอีกเลยมาเบิ่งเสือน้ำท่วมมาแล้ว สิเลออีลากระปูนะ
มาเพ่มาบ้านกับเพ่
สิ สิเลอ
ยังมายังมาไปเลยฮะ
ยังไปไปไป กระปูตัวน้อยหรือตัวเยอะ สิเลอโอ้ย เขานะทุกคนกระปูหน้า ติ๊กหน้าเห็นกระปูเนาะนี่ ว้ายเอามาแกงกินมาติ๊ก
ยิบมือนะ
ว้าว
เอามือแกงไหน ไม่ต้องทับฮะ
น้ำท่วม เห็นปลายมันหน่อยนึงเนาะ เป่งกันหลายทุกคนไอ้รอยเสียวๆมา อันนี้อัดน้ำหน้าเนาะทุกคน
หน้าลงน้ำแล้ว ปูนะ
ลงแล้ว เออมันลงแล้วเนาะย่ามัน คือมันไปได้ลูกหลายๆจังมาเอา ไปได้เอาเสมมาเอามือลดหัว
ทับอันนี้แน่ น้ากระปูนะแม่นะ แม่ น้องกระปูน้องตันผ้ามูไป
เอ้ยอีลาอย่าใต้อันนั้นเลยโต๊ะขี้ตมเลยให้แม่อีลาจบมา รับเหมาแล้วคนตัดภาพมาตอนนี้ก็เป็นมื้อที่สองเนาะต่อจากมื้อวานเนาะทุกคน ตื่นแต่แต่เช้าตอนนี้นะห้าโมงเช้านะทุกคนตื่นมากับท่านได้ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ สั่งมานัดมาเน่แต่ว่าจะไว้เนาะสั่งอยู่บ้านจอมหาดแล้วก็วันนี้ก็พาเดี๋ยวไปเอาสองคนกับแม่น้องที่หน้า กำลังเดินทางไปบ้านจอมหาดเนาะทุกคนตอนนี้นะ หน้าตาก็ท่านได้ล้าง ฝนก็ตกลิ้นนะทุกคนตอนนี้นะฝนตกลิ้น ทางฝนตกลิ้นทุกเจ้าเอ้ย ถึงออมบัดเมอร์ได้เนาะ ฮอมเมอร์ทั้งเลิศตาบ้านต้นเพิ่งหมดเลย อืม นะทุกคน อันนี้ก็คือทงนาประจมหาดเนาะ นาทั้งเขาไปอยู่โทมเนาะ นาทุกคนปัดแก้มบึงนะน้ำท่วมทุกคนอันนี้คือทงนาในบ้านจอมหาดเนาะทุกคนบัดนี้ก็ เคยฮอดบ้านจอมหาดอะไรทุกคนทำวิธีไก่ได้บ้านค่อยกับบ้านจอมหาดกันเนาะว่าไปมาแล้วก็คือคือนี่ทุกคนเลย นะ มีฮอดโลกคันเว้าคืออยู่สวรรค์อยู่เนาะต้าทางดำมาเนาะ คือคือเดียวนึง น้ำอยู่น้ำคือแบบ นั่น ตอนนี้กำลังเห็นหลังคาบ้านจอมหาดแล้วนะทุกคน มีรักเกินไปเด้ เดี๋ยวเที่ยวไป โอ้ทงหน้าเขาน่ะเข้างามมาเลยอันนี้เขาดำเอาเนาะ ฝนก็ตกเล่นอยู่ทุกคนตอนนี้ มีหมอกฝนเนาะอายฝนตกลิ้น ทางก็ที่เป็นแนวนี้และเป็นรู้เป็นคน
เขียวมาแล้ว
อันนี้ก็หมู่บ้านทางเข้าบ้านของเราเนาะ กองก็เยอะโมโมนะจักหน่อยเนาะทุกคนโยอันฝนตกเนาะ ฝนตกห่ำช่วงทุกคนอันฝนตกลิ้น
ไผ่ทั้งเริ่มมาเพิ่มแล้ว
ตอนนี้ก็ฮอดบ้านจอมหาดแล้วเนาะทุกคนโอ้ลำไยอะไรกระโดด <coughs> เหมือนในหมู่บ้านจอมหาดเลยทุกคนบ่แม่นหมู่บ้าน แบบทางบ้านทุกคนสิเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเลยเนาะ อืมนะ
อยู่ที่เลยเถอะ
เออรู้จักเนาะ ผู้เจ้า ผู้เจ้าเป็นผู้สร้างหมู่ผู้เจ้า
ไม่ได้เคยมากที่เคยเลย
ถาม เห็นไม่ได้ถามจ้ะแม่นอยู่แต บ้านอันนั้นพูดนะ บ้านน้อยพูดนะ ไปรุ่นมาเฮ็ดเค้กใส่บ้านน้อยพูดนะ
แม่น
อืม อืม <coughs> ไปหาทางเขาเขาก็ไปหายไปหน้าเหมือนแล้วเออไปเฮิรนซาแดงกูเป็นนั่นเลย เรื่องเฮิรนซาแดงแล้วไปเฮิรนซาแดงแล้วไปหาแล้วก็
บอซิล่าเฮิรนอัน เฮิรนเสาแก้วละม่อนนะ
เน่หัวละมันหน้าเห็นแต่ว่าบ้านใหญ่
เออ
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 ขอบใจ พอเดี๋ยวเราเพิ่นว่าบ้านใหญ่นี่แหละมา ไปเพิ่นจะเดินเพิ่นมาใส่ใส่ภาพเขียนแล้ว มูได้ยินไอ้รุ่นมาอยู่บ้านหน้าห้างเฮ็ดเค้กขาย มันเลยอันนั้น เดี๋ยวว่าแม่ บ่เดี๋ยวสั่งมานัดเราไปเอามานัด สิเลยเด้อ
เพื่อนเพื่อนกัน
เออเห็นเพิ่นถ่ายลง
เพื่อนเพื่อน
อืม มูลงก็ได้เด้อ น่าไปทางพุ่น เห็นว่าสมศักดิ์สมศรีนะเด้ เออ เพิ่นว่าแสดง บ้านเขาก็เพิ่นที่ดีเนาะ เคยอยู่บ้านนะ หน้าเพิ่นแสดงผู้แม่นบ่ เพิ่นเขาก็หลังใหญ่เนาะเพิ่นยังยังอันนี้อยู่ตามหมู่สุขาได้เพิ่นแบบนี้นะนะ
ว่องไปว่าเพื่อน
หน้าเพิ่นแสดงนี่
เนาะ มันไปหน้าว่าอะไรงานที่ไหน
เอาก็ทั้งทางวัดพู้นเลย เพิ่นเขาตั้งที่ดีเนาะ ตอนนี้นะทุกคนไปบ้านใหญ่นะมีแมนเพิ่นซ้ำนอกเขาจะว่าอยู่บ้านน้อยเนาะจงหากกับบ้านน้อยแต่บ้านน้อยนะคะว่าบ้านแยกออกนะเด้ทุกคน บ้านจงหากน้อยจงหากใหญ่บ้านหน้าเขาเอิ้นบ้านหน้าเพราะว่าติดกับแคมป์ตรงหน้าแบบนี้นะทุกคนแม่นเพิ่นทางหลังทำอีทนะคะว่ามีหานนี่นะพวกหลังนะก็ไฟพอ <laughs> แม่นหลังนี้บ่ จักแล้ว มีเห็นบ่ฮะ ชื่อว่าเขานำ แม่นบ่ขึ้นแล้วก็ว่าหลังหานทำอีดใด
หาหลังหลังไปแล้วก็ต่อไปเขาว่า
ก็เดี๋ยวรอเอาเนาะทุกคนเพราะว่าเราสั่งเอาได้หมู่น้องแม่น้องติ๊กนาเนาะเป็นคนสั่ง สั่งนำหมู่เพิ่นแล้วก็ <laughs> ดีทุกคนได้แล้ว
บ่มันมีน้อย
เออล่ะจะเนาะ
เออเอานะคะเอาเลย
มาคักแหน่ได้
ทางกันยะปะนะ
ได้บ่บิเซอร์กะตารถเอาบ่
ได้อยู่ดอก
เอาอันง่อยมันน่ะเสื้อกะตา
บ่ได้
ได้แล้วพันละทางแล้ว
เออพอดีซ้ำหน้าแล้วเข้ามา
แต่ว่าอยู่เฮือน
อืม
ขอบใจเด้อ
ถ้าเราว่าย่านโตไปหน้าไปได้ไปเอาแต่เช้าเลย
เขาก็สิอ้อทางนี้บัดนี้อืมเพิ่นเขานะเพิ่นเดี๋ยวป้าบ้านเฮานี่เนาะอืมบางคนก็เฮ็ดใหญ่ก็ใหญ่มีแต่เฮือนใหม่ทั้งหมดหลังบางใหญ่บางใหญ่
ปานหน้าปะค่าเพิ่นเห็นว่าไอ้ซุ่ม
แม่นแต่ถ้าเห็นเราเห็นไปคักบ่เลย
มันไปไป
บุญเนาะ
ไม่ได้ไปบุญนะ
อันมาเน่ให้มาซื้อใส่นะ
โอ้โหน้อยเท่าละ
ไม่สิบพันซื้อใส่กูได้ละ
หน้าตะตูน่ะไปสั่งมานี่ห้าสิบพันผู้รู้จัก
สั่ง สั่งมามานะ
สั่งมามาแล้วนะ
บักสิพ่นจะเอามามืออื่นก็มือนี้ก็ลดหนึ่งตูนะ
โอ้โหน้อยเท่าละ
ไม่สิบ
อันนะโอ้โหน้อยสี่พันรวยบักใหญ่บักใหญ่นึงเนาะ
เอาไหมล่ะเอาซอยกูได้
เอาดูอาจจะ
มึงก็ไม่มาสั่งน้ำกู
มีมี่ทง
ค่อยบิฮู้จัก อันนี้กาเฮาเจ้าแดงไปหาถามเมื่อกันมันค่าดำหน้าแน่
หั่นกูสั่งน้ำชูนะแล้วกลับมาเอาเด้อมืออื่นเด้อ
บ่กำบ่
จะได้หันเห็นมันเถอะยังมันอยู่หน้า
อืม
อยู่เพิ่นล่ะฮู้จักนอนหลายบ่น่าเจ้านะ
ว่า
เขาจะยกเมื่อสวรรค์มัน
บักสิพ่น บักสิพ่นเอามามื้อนี้มื้ออื่นมาเอาเด้อ
เขาจะเมื่อแล้ว
มัน มันจะเอาไปขายอยู่มั้ง
ก็เลยไปเอาให้หมดซะ
น่าน่ะหลายแล้ว
อืม
ดูแล้วมื้อหน้าก่อนจ้ะ
พอดีแล้วปะ
พอดีละซาวพอ
พอดีหน่วยสี่พันนะบักใหญ่บักใหญ่เนาะ
จะจะไปห้าสิบ
อืม
ทุกคน
เอากูมันเบ็ด
อืมพอซื้อ
เบิ่งในเต็มกระตารถ
กูว่าจะมือได้กำแล้วหนักห้ามห้ามมาตัง
พี่น้องมันดองเด้บีดองไปเลยเนาะ
สวนกว้างเลยเนาะ
นี่ส่งจ้าได้ซะมึงไปสิแล้ว
ตอนนี้มานัดมาเน่ก็คือว่าเต็มรถ
นั่นนั่นละ ขับรถเบาแล้วคือแบบเว่งว่างเว่งว่าง
เออมาสลงสะเลง
ขับรถน้ำก็คือแบบไปสโลว์
ได้แล้วเนาะทุกคนมานั่งมาเล่กะกำลังสิกลับ มาหนึ่งสี่พัน โอ้มาบักใหญ่นี่ซ้ำนี้เลยจ้าตอนนี้ ตอนนี้ก็กลับมาแต่จอมหาดแล้วก็ฮอดบ้านเวงแล้วทุกคนผ่านบ้านเวงเนาะ นี่ก็คือท้องนาบ้านขาวกะน้ำโอ้ไม่ตาเอ้ยขาวกะนะนะ
เจอกัน
โอ้ไปกาคว้าอะไรเงาก็เงา
ว่าราคาแชมพูผมยาวเลย ว่าจะพักทิม
ตอนนี้ก็ไว้มือแล้วเนาะ
นะ
สภาพ มันสภาพทางเมือบ้านค่อยเนาะ
เพิ่นอีนายโตอันเฮาคือ
ตัดมาตอนนี้ก็ทุกคนหอดทางเข้าบ้านจุคอยแล้วเนาะ อันนี้คือทางเข้าบ้าน สั่งทางขึ้นสวรรค์ น้ำเซเนาะ น้ำเซมากคุณนะเลยทุกคนเนาะ อืมลงมากระยา โอ้ยสี่พันล้านเลยซื้อแล้วแต่ตูกันเนาะ
เฮ้ยแล้วซื้อซอยเฉเวง
อืม
ฮัลโหลอันนั้นนะ
อันนี้เลย นะหน่วยสิบ
พอมันเว่งนะพาเท่าดู
เมื่อคืนมื้ออื่นเนื้อเขามาสลายมื้ออื่นมื้อฮือ
อันนี้นะหน่วยสิบพันทุกคนนะใช่หนึ่ง
มด ทำมันเว่งกับมดคือเดียวเฮ้ย
ตัดมาตอนนี้ทุกคนว่าซิเมอร์สวรรค์เนาะแต่ว่าน้ำนะเบิ่งแน่เต็มทางอยู่
มีแม่นอย่างทั้งหลุมพี่นะ
ฮะ
มีแม่นอย่างทั้ง
โอ้แห้งเลิกนะเจ้าย่างเนาะ ดีนะมาบนนี้ให้ประเทศเป็นดูล่องมากนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย ก็หาวิธีบ่อนแนวมันเลิกแล้วก็อยู่เพื่อล่ม อ๋อ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แทง
หน้าอีกแล้ว นี่หน้า
มาเซิงหมู่นี่หัว
จอดมาแค่นี้ได้มั้ย
ฉันย่างไปลองบนเถิงทางหมู่มา พูนพูนเทิงพูน ทางหลุมนี่น่ะเลิกนะ <laughs> ได้อยู่
ฮะ
ไปนี่ก็ได้
โลกแห้งเท่าไร
บ่เทิงนี่นี่ไม่ได้เลิกไปเลย ถ้าเบิ่งเข้าไปถ้าเบิ่งเข้าไป เทิงหัวเข้า
สิไปแก้ส้มกับก้อนนะ ให้ลุยก่อนบ่
ไปทางเลิก
เอาเลขสองเด้อ ตอนนี้เฮอแม่น้องติ๊กหน้าไปก่อนเนาะทุกคน โอ้โห น้ำบนนี้อันตรายแห้งนะ
โอ้ยรถจ้ะ <laughs>
โอ้
ป้าเกือบจนไหล
เริ่มเป็นไรเนาะ
<laughs> เกือบเท่าใดนะ
ไปต่อดิทุกคนวันนี้นะ ผ่านได้เนอะด้านนี้ก็น้ำเลิกขนาดเลย อันนี้คือสภาพทางเนาะทุกคน ตอนนี้ค่อยกำลังสิกลับสวรรค์เนาะ ตอนนี้ค่อยกำลังสิกลับสวรรค์เนาะ
ทุกคน คลิปนี้ก็ว่าสิถ่ายยาวๆให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งก็แต่ว่าทางมันยากโพดเนาะ ฝนตกรินพร้อมก็จับกล้องแหน่ถ่ายแหน่ทางก็เปอะเปื้อนย้านรถล้มก็พอแรงสำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน เป็นกำลังใจให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย